Taro NOFat.
อ้าวแบมอ่านหนังสือไปถึงไหนแล้วเนี่ยพรุ่งนี้มีสอบไม่ใช่เหรอนะ
ใช่สิอ่านจนตาลายไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
ตามออกไปหาอะไรกินกันเถอะ
<laughs> จะออกไปทะเลถ่ายข้างนอกใช่ไหมล่ะแบมอ่ะประจำเลยตลอด
ไม่ใช่ก็แบบอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
อะไร อ๋ออยากเปลี่ยนบรรยากาศละปามเตรียมมาละนี่รสสาหร่ายเกาหลีเป็นไงชอบเกาหลีไหมไม่ชอบ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอานี้ดีกว่ารสบาร์บีคิวสนุกสนานดิ นี่รสทะเลทะเลต้องรสปลาหมึกย่างไม่รสซุปเปอร์แซ่บอ่านหนังสือตาสว่างไปเลยเป็นไงเตรียมมาให้โอเควะ
โอเค หยุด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 เลยนะ
ฮะ หยุดละ
taro เนี่ยหลากรสหลากบรรยากาศดีนะแต่ว่าขอแบบเงียบๆไม่มีเสียงตามได้ปะ
เออ ลืม <laughs> งั้นอ่านหนังสือกันนะไปละไปละไปละ
อร่อยได้หลากหลายอารมณ์แบบไม่เลอะมือนะจะบอกให้ taro อร่อยไม่มีไขมัน